สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว POCO M8 Pro 5G นะครับ อย่างตรงไปตรงมาและขอไม่อวยนะครับทำไมตัวนี้จึงน่าซื้อน่าใช้งานมากกว่าเจ้าตัว Redmi Note 15 Pro 5G กับตัวนี้ที่ราคาโคตรคุ้มจริงจาก Xiaomi และ POCO ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 7,190 บาท จากราคาเต็มคือ 9,999 บาทครับ ในส่วนตัว Redmi Note 15 Pro กับโปรโมชั่นล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 9,999 บาท จากราคาเต็มคือ 12,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้นะครับผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้า เครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai จาก Xiaomi แน่นอนเพราะว่าพีก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาจะเป็นอย่างไรบ้าง ในการดีไซน์และก็สเปคจะมีความแตกต่างกับตัว Redmi Note 15 Series ไหมหรือว่า Redmi Note 15 Pro ไหม ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับผมถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งตัวด้านหลังบอกว่าเปรียบเสมือนตัว Redmi Note 15 Pro มาก ดีไซน์ก็ถือว่ามีความแข็งแรงจริงครับ ซึ่งตัว M8 Pro ทำออกมาได้อย่างลงตัวจริง กับตัวโมดูลกล้องที่มีความสวยงามในการจัดวางตำแหน่งก็ถือว่าจัดออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ ซึ่งพีชอบมากกับตัวโมดูลกล้องแล้วก็ตัวด้านหลัง ถือว่าสีสันของ body มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยอันนี้พี่ขอชื่นชมในการออกแบบของตัวเครื่องนะครับผมของตัวนี้นะครับนี่คือเป็นความสวยงามที่มีความสมมาตร แล้วก็มีความโดดเด่นจริงครับ ขอบจะมีความโค้งมนอย่างประณีตจริงครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวนี้เป็นดีไซน์ตัวที่ใช้หลุมแบบตัวละตัวขึ้นมา บอกเลยว่าดีไซน์มันมีความพรีเมียมเหมือนกับตัว Redmi Note 15 Pro เลยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ถือว่ามีเอกลักษณ์มาก แล้วก็ตัวนี้มีความแข็งแรงสามารถป้องกันในการตกงอ แล้วก็กดทับตัวนี้ป้องกันได้ผ่านการระดับพรีเมียมผมตัวนี้คือ S75 ดาวมาก็ถือว่าสุดจริงครับนี่ คือตัวเฟรมนี่คือเสริมความแข็งแกร่งให้มา โครงสร้างโดยใช้ตัวกลางนี่เป็นอลูมิเนียมอลลอยมา แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งด้วยเมนบอร์ดแล้วก็การป้องกัน 7 ชั้นในการดูดซับแรง แล้วก็กระแทกหลายระดับผมตัวนี้ให้เรามา ถือว่า body ทั้งสวยทั้งมีความแข็งแรงจริงครับ แล้วก็สามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นเหมือนกับตัว Redmi Note 15 Pro เลยคือกันน้ำตั้งแต่ IP6 IP68 IP69 และ IP6K ถือว่าสุดมากแล้วก็มีใบรองรับความทนทานต่อการกันน้ำจาก TUV ให้เรามาถือว่าสุดจริงครับคือวัสดุทำออกมามันมีความแข็งแรงและงานประกอบคือแบบเดียวกับตัว Redmi Note 15 Pro เลยคือมีส่วนประกอบในการกันน้ำสั่นทำถึง 17 ชิ้นให้เรามาแล้วก็ทดสอบความสมบูรณ์ในการกันน้ำถึง 18 ขั้นตอนคือบอกเลยว่า work จริงครับแล้วก็สามารถทำการใช้งานในการสัมผัสเมื่อจอเปียกน้ำตัวนี้ก็มีให้เรามาผมบอกเลยว่า work มากนะครับคือไม่อวยนะตรงๆคือดีไซน์สวยคุ้มมากกับงบ rate 7,000 ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้สุดจริงครับแล้วก็ตัวนี้มีการใช้ตัวขยายสัญญาณโดยใช้ตัว 8L ก็มีให้เรามาแล้วก็ตัวนี้เป็นครั้งแรกของซีรีส์ตัว POCO M ที่ใช้ตัว Xiaomi T1X ในการใช้งานประสิทธิภาพในการจับสัญญาณตัวที่เป็นปรับคลื่นสัญญาณที่มีตัวแทรกเข้ามาทำงานก็ถือว่าจับขึ้นเครือข่ายคือมันมีความเนียบมากในการจับสัญญาณ Wi-Fi บอกเลยว่าตัวนี้คือ work จริงครับนี่พี่ชอบในการดีไซน์มากซึ่งบอกเลยว่า Redmi Note 15 Pro Plus ทำอะไรได้ตัวนี้ทำได้อย่างนั้นนะครับผมการฝุ่นกันน้ำก็เหมือนกันหน้าจอที่ก็ใช้ตัวที่เป็นเวอร์ชัน2 เหมือนกันในการป้องกันแล้วก็ขอบจอทุกอย่างมีความใกล้เคียงกันมากในการดีไซน์เนาะกับหน้าจอที่ให้มา 6.83 นิ้วหน้าจอ AMOLED ที่สีสันมีความสวยงามแล้วก็ทุกอย่างคือเหมือนกันนะสู้แสงให้มา 3,200 นินนะครับผมกับการสู้แสงของหน้าจอแล้วก็ support เป็นตัว HDR10 Plus ก็ support เหมือนกัน support Dolby Vision support เหมือนกันกับหน้าจอ 6.83 นิ้ว ความคมชัด 1.5K ให้มาเหมือนกันผมตัวนี้แล้วก็ support ในการใช้งานที่เป็นตัวพื้นรู้สึกว่า คือมันตัวมาก 110 เฮิร์ตซ์ดู touch กดคือติดนิ้วดีมากนะครับผมคือความคุ้มค่าคุ้มราคาจริง รุ่น base model ก็ให้มาเท่ากันนะแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกกับความจุ 256 นะครับซึ่งกล้องหลังก็จะมีความแตกต่างกันแต่ความคมชัดบอกเลยว่าสูสีกันมากซึ่งกล้องหลังตัวนี้ใช้ตัวเซ็นเซอร์แบบใหม่ด้วยของตัว Xiaomi คือ White Fusion Series 800 กับความคมชัด 50 ล้าน แต่ตัว Redmi Note 15 Pro ให้ความคมชัดมา 200 พิกเซล แล้วก็มีการสั่น OIS เท่ากันเนาะ ค่า F ตัวนี้ให้มาดีมากคือ 1.6 ในส่วนของ Redmi Note 15 Pro ให้มาเพียง 1.7 แทนว่าตัวนี้เซ็นเซอร์บอกแล้วทำออกมาได้สุดจริงครับ แล้วก็การสั่นสับพีนะ พี่ไปสัมผัสตัว Note 15 Pro มาผมบอกแล้วการสั่นไม่ได้แตกต่างกันมาก ultra wide 8 ล้านเหมือนเลย แล้วก็กล้องหน้าตัวนี้ให้มาชัดกว่าตัว Redmi Note 15 Pro นะ คือให้ความคมชัดมา 32 ล้านพิกเซล ในส่วนของตัว Redmi Note 15 Pro ให้ความคมชัดมาเพียง 20 ล้านนะครับนี่แล้วก็สามารถถ่าย 4K นะครับผม 30 เฟรม รองรับตัว ES แล้วก็ OS ให้มาเท่ากันเลยในการถ่ายวิดีโอก็ถือว่าสุดจริงนะ ถือว่า POCO M8 Pro สับพีนะ ดูน่าใช้งานมากครับผมบอกเลยว่า work จริงครับ นี่ touch กด พี่ชอบในการกดมาก แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนนิ้วมือด้านหน้าของจอเหมือนกันเลยผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่แหละทำไมตัว POCO M8 Pro ถึงน่าซื้อ น่าใช้งานสับพีนะ ถือว่าคุ้มมากนะกับงบ rate 7,000 เพราะว่า CPU ก็ให้มาก็ถือว่าแรงจริงครับ ในส่วนของตัว Redmi Note 15 Pro ให้ CPU มาเป็น Dimensity 7400 Ultra ก็ถือว่าแรงนะ แต่กระบวนการผลิตให้มา 4 นาโนเมตรเท่ากันนะผม ตัวนี้ให้มาเป็น CPU Snapdragon 7s Gen 4 Octa Core ความเร็ว 2.7 Snapdragon จะเน้นในความเสถียรใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอเล่นเกมปรับสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ ถือว่าสเปคสูสีกันมากในเรื่องของ CPU ใครชอบ Snapdragon ก็มาตัว POCO M8 Pro นะครับ ใครชอบตัว Dimensity Series 7400 Ultra ก็ไปตัว Redmi Note 15 Pro นะครับผมในส่วนดีไซน์ก็บอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันมากขอบจอก็มีความบางเหมือนกัน มีความพรีเมียมเหมือนกันเลยบอกว่าทำออกมาได้สุดจริงในการใช้งานนะครับ แล้วก็ในการซับแรงในการตกกระแทกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการชันแต่ตัว Redmi Note 15 สามารถป้องกันคือ 1 2.5 เมตร แล้วก็ทดสอบเหมือนกันทุกอย่างเลยผมป้องกันอย่างทุกอย่างเหมือนกันผ่าน HS เหมือนกันดังนั้นบอกเลยว่าสเปคมันมีความใกล้เคียงกันมากผมนี่ครับ UI ต่างๆก็เหมือนกันนะครับ นี่เป็นตัว Xiaomi Hyper OS 2.0 กับ Android 15 อนาคตก็อัพเป็น Android 16 ได้เช่นกันนะครับ นี่ อันนี้คือ RAM 8 GB บวกเพิ่มนะครับ4 GB ได้6 GB ได้แล้วก็8 GB UI ต่างๆก็เหมือนกันโคลนแอปทุกแอปได้ support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 และ 6E ก็ support ได้เหมือนกันเลย สเปคบอกเลยว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากในการใช้งานนะผมสำหรับการ support เครือข่ายก็ถือว่าสุดจริงครับ แต่ตัวนี้ support คือ Wi-Fi 6E นะ แต่ตัว Redmi Note 15 Pro 5G support เพียงแค่ Wi-Fi 6 นะครับ แต่ Bluetooth ก็ support ได้เท่ากันเลยกับ Bluetooth ที่เป็นเวอร์ชัน5.4 นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ในส่วนตัวแบตนะผม แบตก็ถือว่าอึดใช้งานเพียงพอทั้ง 2 รุ่นเลย คือแบตตัวนี้ให้มา 6,500 มิลลิแอมป์ในส่วนตัว Redmi Note 15 Pro ให้มาคือ 6,580 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ fast charge ตัวนี้ให้มาเยอะจริง 100 วัตต์ ในส่วนตัว Redmi Note 15 ให้มาเพียงแค่ 45 วัตต์สับพีนะ ตัวนี้คือมีความคุ้มค่ากับราคาที่คุ้มจริงครับ นี่พี่ชอบมาก touch กดแล้วก็สแกนนิ้วมือกด touch ติดง่ายมากนะครับ แล้วก็มีความ smooth ในการกดในการ touch จริง ลำโพงก็เป็นลำโพง Dolby Atmos เหมือนกัน ปรับ Equalizer เหมือนกันเลย ซึ่งพี่ใช้งานตัว POCO M8 Pro มา บอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากกับการใช้งานในการปรับตัว Equalizer ของเสียงนะครับ นี่ถือว่าปรับได้ดีพอสมควรเลย นี่ปรับแต่งของตัวนี้ผมนี่ปุ๊บเป็นได้ Equalizer มีให้เราปรับเยอะแยะมากมาย แล้วก็หน้าจอถือว่า Support HDR10 Plus ด้วยก็ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงนะครับ นี่พี่ชอบมาก touch กดถือว่าทำออกมามีความ smooth จริงครับ ดูดีมากบอกเลยว่า work มาก แล้วก็สามารถทำการใช้งานในการปรับตัว refresh หน้าจอ ปรับเป็น 60 ได้ แล้วก็ 110 เฮิรตซ์ได้ ก็ถือว่าทำตัวนี้ในการปรับ refresh ปรับได้ง่ายจริงครับลำโพงเสียงโคตรดี คือลำโพงตัวนี้อ่ะคืออารมณ์เดียวกับเจ้าตัวที่เป็นของเจ้า Redmi Note 15 Pro นะครับ มาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างในการเปิดที่ 400%นะครับ
Hustle hard, hustle every
บอกเลยว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าจัดเต็มมากกับคุณภาพของตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ บอกเลยว่า work มากกับคุณภาพนะครับผมของตัวนี้เลยนะครับ สุดยอดจริงนะผม แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการ support ในการดูหนังฟังเพลงเป็น L1 ให้เรามานะครับ ก็สามารถทำการ support ในการเปิดสูงสุดนะผมเป็น HDR เช่นเดียวกับ Redmi Note 15 Pro เลยคือเป็น 4K 60 เฟรม ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สีสันหน้าจอมีความสวยงามและขอบจอทำออกมาได้บางจริงครับ โห คือบอกเลยว่าเกรดหน้าจอคือมีความสีสันแล้วก็ white balance ทำออกมาได้สุดยอดจริง ตัวพีรู้สึกว่า POCO M8 Pro กับงบ rate 4,000 คือเป็น the best จริงครับสับตัวนี้นะครับ นี่พีชอบมาก คือสีสันดีมากครับผม และบอกเลยว่า ทำไมเราต้องไปซื้อมือถือที่ราคาแบบแพงกว่าอยู่แล้ว แต่ POCO 8 M8 Pro นี่ให้มาจัดเต็มจริงครับ ดูสีสันโคตรสวยกับตัว skin tone ของตัวนี้จะเป็นเหตุผลว่าทำไมตัวนี้จึงมีความคุ้มค่ามากกว่าตัว Redmi Note 15 Pro นะครับผมซึ่งพี่ไปสัมผัสตัวกล้องมาดู คือกล้องหน้า 32 บอกเลยว่าสุดจริงสีสันโคตรดี PS 10เต็ม 10 เลยเอา กล้องดีมาก skin tone ดีจริงแล้วก็ถ่ายวิดีโอในการดูดเสียงไมค์ก็ดูดเสียงออกมาได้ดีจริงครับ
K นะครับ
ภาพนิ่งมาก โห เปิด 4K แล้วเนี่ย มีการสั่นให้เราเรียบร้อยผมตอนนี้บอกเลยว่า work มาก อันนี้การสั่นโดยใช้ OS นะครับ The best จริง
ใช้มือเปล่านะครับผมในการถ่ายวิดีโอครั้งนี้นะครับ
โคตรนิ่ง แล้วภาพคือดีจริงครับ ทั้งกล้องหน้าดูดเสียงไมค์ก็ถือว่าดีมาก
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหน้านะครับผม 1080p 30 เฟรมนะครับ
คือสุดยอดครับผมบอกเลยว่า skin tone ของรูปภาพก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมาก พี่ชอบกล้องหน้ามาก อันนี้ที่อยากจะไม่อยากจะอวยเลยอ่ะกล้องหน้าคือดีจริงนะครับผมอันนี้แหละทำไมพี่จึงรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำออกมาได้ดีพอสมควรนะ หลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มาผมนะครับ อันนี้คือสีสันของตัวกล้องที่ทำออกมาได้อย่างลงตัวจริง บอกเลยว่าสีสัน skin tone มีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่า work มากกับตัวนี้นะครับเนี่ย คือสุดยอดมาก พี่ชอบมาก กล้องคือเป็น the best จริงครับสำหรับตัวนี้กล้องบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ กับคุณสมบัติของตัวนี้แล้วก็สามารถทำการใช้งานผมในการแบ่งหน้าจอหรือว่าการใช้งาน Multi Window ตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมนะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาก็เหมือนกับตัว UI ของเจ้าตัว Redmi Note 15 Pro 5G เลย คือหลายคนนะให้เหตุผลว่า เฮ้ย ROM อ่ะตัวนี้อาจจะไม่สู้ตัว Redmi Note 15 Pro เอาตรงนะ นี่มันปี 20ครับผม เพราะว่าใช้ ROM พื้นฐานเดียวกันเลย Xiaomi คือ ROM เดียวกันนะครับ แต่ในการครอบทับตัว UI เฉยๆที่ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ทุกอย่างคือเหมือนกันเลยนะครับผมกับพื้นฐาน ความไหลลื่นความ smooth บอกเลยว่าใช้งานได้ดีพอสมควร คือ POCO M8 Pro ใน gen ปีนี้ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์เล่นเกมเหมือนกัน ปรับสูงสุดทุกเกมบอกเลยว่าสบาย ROV สูงสุดสบาย PUBG สูงสุดสบาย เกม Genshin Impact ปรับสูงสุดก็สบายหายห่วง Free Fire สูงสุดก็สบาย ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาบนรถตัวนี้คือสุดยอดจริงกับการเล่นเกมนะครับผมแล้วก็จัดการความร้อนก็ถือว่าจัดการความร้อนออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ ไม่แปลกเลยว่าทำไมตัวนี้จึงน่าซื้อน่าใช้งานที่พี่ทำการสัมผัสมาบอกเลยว่า work จริงกับตัวสเปคนะครับนี่ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าสุดยอดจริงกับมือถือที่ใช้งานได้ง่าย ฟังก์ชันก็ถือว่าครบครับ กล้องก็ถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าพี่อะเอาตรงนะ คือมันดูดีมากกับตัวสเปคของการใช้งานจริงนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าโอเคมาก แล้วก็กล้องก็เซ็นเซอร์ก็ดีนะครับ มีความใกล้เคียงกันมากกับเซ็นเซอร์ของตัวกล้องกับทั้ง 2 ตัวนี้ผม เพราะว่าพี่ใช้งานมาบอกว่าเซ็นเซอร์กล้องทั้ง 2 ตัว มันมีความใกล้เคียงกันมากผม คือเซ็นเซอร์ของตัว Redmi นะครับผม Note 15 Pro ใช้เซ็นเซอร์เป็นตัว SPE นะครับ แต่ตัวนี้ใช้ตัว Light Fusion Series 800 บอกเลยว่าสีสันมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายหรอกกับราคาที่คุ้มถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้ใต้คลิปนี้ให้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ